เออลูกมัน กะทิแท้เห็นบ่อีดาบ่ อีดาบ่ อาแวะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีพี่เพนขับรถพาไปทำธุระที่อุดรนะ ทุกคนขอบคุณพี่เพนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวเบลมากๆที่ไปเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้เราก็ทำธุระเสร็จที่อุดรเรียบร้อยก็เลยมาแวะซื้อ เค เอฟ ซี ไปฝากร้านด้วย แล้วก็ไปฝากลูกสาวของพี่เพนด้วยนะคะ เด็กๆก็อิ่มน้ำสำราญกันกับ เค เอฟ ซี เนาะทุกคนอร่อยมากๆเลยอดินกับวนาก็เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอยู่นะทุกคน พอมาถึงบ้านพี่สาวเบลกำลังจะกลับบ้านเบลวันนี้เบลก็เลยจะเข้าไปที่บ้านพี่สาวด้วยเดี๋ยวจะไปรับหลานที่อยู่บ้านเดี๋ยวให้พี่เบลกลับไปกลับมาก็เลยไปขับรถเล่นด้วย แล้วก็ไปบ้านพี่สาวด้วยก็ไปรับหลานมาด้วย เจอข้างทางก็เห็นไอติมโบราณทุกคนไอติมกะทิโบราณเจ้านี้อร่อยมากทุกคนเจอเพื่อนอยู่ไสนี่ควักเพื่อนเลยเด้อรถซาเล้งเพื่อนนี่อร่อยอร่อยทุกคน ไอติมโคนแบบเนี้ยกะทิแท้เลยนะ ถ้าพี่เบลพี่สาวเบลบอกว่าถ้าอันใดว่ามันแซ่บนั่งสิว่าแซ่บมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเราว่าอร่อยนะถ้าให้พี่เบลไปชิมอยู่ไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่เบลอะอร่อยทุกอย่างแต่พี่เบลแกเป็นคนทำกับข้าวเก่งเนาะทุกคน ถ้าว่าอร่อยมากเนี่ยอุ้ยแสดงว่าหอมหวานอร่อยสุดๆเลยเบลก็ได้ชิมกับน้องมนาคำหนึ่งอยู่นะทุกคนก็อร่อย เพราะว่าเราอิ่ม เค เอฟ ซี มากเลย ไปตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนกลับมาถึงบ้านก็มากิน เค เอฟ ซี เนาะก็อร่อยไอติมก็อร่อยสิบบาทอู้ถ้ากินใส่ขนมปังโรยถั่วใส่นมอู้คือสิแซ่บเนาะว่าอะไรนั่นไล่ออก <laughs> มาถึงก็เห็นป้าอ่าทอเสื่ออยู่นะทุกคนอันนี้เป็นเสื่อผืนใหญ่นะแกก็เอาเสื่อไปตัดมาที่อ่าทุ่งนาของญาตินี่แหละเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรทักอย่างเบลลืมแล้วเบลก็จำไม่ได้แล้วนะทุกคนขี้ลืมขี้ลืม อันนี้เป็นเสื่อผืนใหญ่อุ้ยสีเขียวขาวด้วยนะทุกคนสวยสวยเพิ่นก็ขยันขยันเนาะป้าเบลไม่แบบพายย่ามุงหลังคาก็ทอเสื่อเนาะอาชีวิตคนแบบว่าอีสานบ้านเราแกจะทำแบบนี้นะทุกคนคนสมัยใหม่ก็ทำไม่ค่อยเป็นแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินแก้ปัญหาก็คือซื้อเอาจ้าป้าฉันก็คือเฮ็ดเอาจ้าเวลาว่างก็คือนั่งเฮ็ดจ้าแกก็ทอได้เยอะแล้วนะทุกคนสีเขียวอันนี้สวยมากเลยเบลก็มานั่งเล่นนั่งคุยกับป้าอยู่ที่บ้านป้านะทุกคนคุยไปเรื่อยแล้วนั่งพักเหนื่อยไปด้วยเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนเนาะขับซาเล้งมากระเทิงขับเทิงจอดจ้าอันน่าก็คือต้องกินไอศครีมมันย่อยพอมันหยดพอมันอันนี้ก็แบบหงุดหงิดร้องกิ๊กกิ๊กทุกคนอารมณ์กำลังวัยทองมั้งวัยทองเด็กก็มีเหมือนกันนะทุกคนก็มีอายุแบบช่วงวัยทองก็มีน้องก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าอ่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยเราพูดอะไรก็จะแบบไม่เข้าใจอย่างเงี้ยแหละ มันก็จะมีช่วงเวลาน้องอดินก็เคยเป็น แต่ตอนนี้อดินไม่ค่อยเป็น เพราะว่าโตขึ้นมาก เราก็จะรู้ว่าเหตุผลคืออะไร เออแบบนี้นะอดินรอก่อนได้ไหม เขาก็จะฟังแต่น้องอนายังยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทุกคนก็เลย ก็เลยเป็นแบบนั้น <laughs> ก็ ไอติมมันย่อยกะอุ้ยมันหยดเบลก็เอาผ้าไปเช็ดให้สักพักหนึ่งมันก็ละลายลงอีกพอมันโดนลมบรรยากาศร้อนเนาะกินบ่ทันมันละลายก็หายอีกโอ้ยลูกสาวฉัน <laughs> จะทำยังไงก่อนเบลก็เลยได้จอดรถทั้งจอดรถทั้งไปพี่สาวเบลถึงบ้านตั้งนานแล้วเบลเพิ่งเบลเพิ่งกลับไปเบลไปถึงช้ากว่า เพราะว่าจอดรถไปด้วยย่างไปอ่ากินไอศครีมไปน้ำแล้วก็จอดรถไปน้ำจ้า <laughs> วันนี้เบลก็จะมาเก็บมะม่วงนะมีคุณป้า เอฟ ซี นี่แหละแกเห็นเบลกินมะม่วงแกก็สั่งของกับเบลเนาะก็เลยว่าอยากกินมะม่วงเบลก็เลยมาเล่าให้ป้าฟังว่าอ่ามี เอฟ ซี อยากกินมะม่วงป้าก็เลยบอกว่าโอ้ยไปเก็บเอานนที่หลังบ้านอ่าต้นนี้แหละทุกคนแต่ว่ามันเหลืออยู่ต้นเดียวถ้าเราไม่เก็บกินก็จะมีคุณกระรอกต่างๆที่วิ่งมาจากวัดนะทุกคนประมาณ สี่ห้า ตัวเขาก็จะมาอ่ากินผลไม้รากไม้ที่นี่แหละไต่ไฟจ้ะสายไฟไต่มาแล้วก็บางทีก็มีลำไยมีมะม่วงอย่างนี้เนาะอันตอนนี้มันยังเปรี้ยวอยู่มันสุกเพิ่นก็เลยบ่กินจ้ะแต่รอให้มันหวานก่อนเบลก็เก็บไปเบิดเลยค่ะ <laughs> มะม่วงดิบเนี่ยจิ้มกับกะปิเนี่ยอร่อยมากเลยนะทุกคนก็จะเก็บไปฝากเนาะผู้ใดขอเพิ่นก็ให้ได้แต่ว่าอ่ามันหมดแค่นี้แหละทุกคนเออมะม่วงเปรี้ยวเนาะอ่ะมันก็ลองส่งไปชิมดูก่อนเบลเองก็กินแบบอุ้ยกินแบบเข้าห้องน้ำเบิดขึ้นเลยจ้ะรอบนั้น <laughs> มะม่วงเจ็ดแปดลูกก็คือกินแบบแล่นเข้าห้องน้ำแบบทางตรงเลยค่ะขึ้นทางด่วนบรึบปึ๊บปั๊บจ่ายเงินสี่สิบบาทค่ะเข้าห้องน้ำ <laughs> ขอบคุณชุดสวยๆจากพี่สาวที่ร้านที่อยู่ประตูน้ำด้วยนะคะเสื้อก็ใส่พอดีใส่ดีดีทุกคนเสื้อร้านเพิ่นนะดีมากๆเลยผักวงผักหวานเนาะก็ยังป้าเบลเก็บไปเยอะแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นเลยทุกคนเดี๋ยวก็จะรอเก็บอีกแล้วเราก็จะมาแวะดูน้องหมูแล้วก็น้องแมวที่อยู่บ้านพี่สาวหน่อยโอ้ยสัตว์เลี้ยงเพิ่นก็อ่อนโยนมากเลยทุกคนน้องแมวก็แบบเชื่องมันก็จะแบบออดอ้อนเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นตะกอดเป็นตะซุกไซมากเลยอะแมวอะแต่มันไม่ค่อยชอบให้เราจับนะทุกคนเราอุ้มมากๆเนี่ยมันก็จะหงุดหงิดมันก็จะไม่ชอบแล้วแวะก็แวะมาดูน้องปากแว่ของเราสักหน่อยนะทุกคนบ่เฮ็ดหยังกินอย่างเดียวเนาะเออปานได้สิเอากล้วยมาให้กินปานได้สิเอากล้วยมา น้องอนาก็ชอบเอากล้วยมาให้อ่าน้องปากแว่กินนะทุกคนมาทีไรก็หากล้วยจ้ะวิ่งหากล้วยหาอะไรก็ตามแล้วก็วิ่งมาหลังบ้านมาคนเดียวกับมานะทุกคนแบบบางทีมองหาลูกไม่เห็นเนาะพอเนี่ยพอเบลเรียกหาน้องก็แบบตะโกนหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่นู่นไปอยู่น้ำหมูผุนจ้าดีนานางบอกเขาไปเล่นน้ำหมูอยู่ในคอกนะ ป้าเบลก็ขยันขยันเนาะทุกคนทอเสื่อเสร็จแล้วยังไม่เสร็จดอกเพิ่นปวดหลังนั่งหลายกับปวดหลังกับมาหาเสียหยาโอ้ยเนาะในบ้านบ้านกำลังไงเนาะทุกคนเขาไม่ทำมันก็รกรุงรังแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะเบลก็อยากได้ผักได้อะไรไปอยู่นะแต่ว่าเบลต้องกลับบ้านมาแพ็คของแล้วก็จัดของนั้นเยอะมากเบลก็เลยเล่าให้ป้าฟังว่าไม่มีเวลาปลูกผักเลยเพราะว่าต้องไปแพ็คของเช็คของตรวจออเดอร์สินค้าเนาะทุกคนป้าก็เลยเอาอ่าทำให้เลยเบลอยากได้สะระแหน่เอาไปปลูกที่บ้านอยากได้ต้นโหระพาต้นแมงลักอะไรอย่างเงี้ยป้าบอกว่าเดี๋ยวแมงลักอะไรอย่างเงี้ยค่อยค่อยมาเอาเดี๋ยววันนี้เอาสะระแหน่ไปก่อนแกก็เลยบ่ต้องหากระถางยากบ่ต้องไปซื้อยากจ้ากะละมังห้าง <laughs> แบบดีที่สุดเลยค่ะเอากะละมังห้างขุดดินใส่จ้าแล้วก็เอาขุดดินให้เรานะทุกคนแล้วก็ทำให้เลยจ้ามันคือเฮ็ดยากแท้เพิ่นว่ามานี้สิเฮ็ดให้บ่มีเวลาตีมาฉันจะทำให้ค่ะแล้วก็ทำเลยทุกคนว่าจะอยากได้หยังเพิ่นก็จัดให้เลยค่ะจัดให้ขอบคุณป้ามากๆเลยนะคะที่เป็นที่พักที่พึ่งที่พิงให้ลูกให้หลานแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอยากได้อีหยังก็บอกป้าเลยจ้าถ้าเป็นของปงของปลาหรือว่าพืชผักผลไม้เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้เบิดเนาะ <laughs> ว่าแต่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้ได้เบิดแล้วดินนะทุกคนก็ขุดดินจากที่บ้านด้วยอันนี้ก็จะเป็นดินที่มาจากภูเขานะทุกคนเบลก็เลยถามป้าว่าดินที่มันมาจากภูเขานี่ดีใช่ไหมแกก็บอกว่ามันดีไม่เห็นเลยต้นไม้บนภูเขาไม่รดน้ำมันก็ขึ้นเองป้าดแกก็ขุดดินมาจากภูเขานะทุกคนที่อยู่บนวัดนั่นแหละขุดใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้นรถซาเล้งมาแล้วก็เอามาปลูกผักใส่ผักใส่ต้นผักหวานอะไรแบบนี้ทุกคนเห็นไหมต้นผักหวานของป้าเบลอะก็คือขึ้นแบบเสาลวกซากลากงามมากเอาไปแกงก็อร่อยนะทุกคนสาระนงสาระแหน่ก็คือยาวมาเต็มพื้นก็ปลูกสะระแหน่น่ะมันง่ายนะทุกคนแล้วอากาศบ้านเรามันเหมาะกับผักบ้านเราเบลเป็นคนปลูกผักบ่ขึ้นแต่ว่าผักที่บ้านเบลเนี่ยอุ้ยงามมากแล้วก็ผักบุ้งเนี่ยมันก็ขึ้นสูงมากทุกคนใบกะเพราก็ขึ้นแบบดีแต่ว่าคะน้าเนี่ยเบลคิดว่าน่าจะมีพื้นที่ปลูกสักหน่อยนะมันถึงจะขึ้นดีเมื่อวันก่อนเบลก็ส่งสินค้าไปให้ทุกคนแล้วนะทุกคนแซลมอนหรือว่าปลาสลิดอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งมาถึงเบลสลิดมาถึงแต่ว่าพอสลิดมาถึงแพ็คแซลมอนแซลมอนหมดอีกแล้วทุกคนสั่งมาเหลืออีกพรุ่งนี้น่าจะถึงเบลคิดว่าพรุ่งนี้แซลมอนกับอกไก่น่าจะถึงนะเบลก็ส่งไปให้หลายคนมากๆก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า คนแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนสั่งเข้ามาใหม่อาหารทะเลสาวเบลทะเลแซ่บก็คือมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามากันได้นะทุกคนถ้ามีสินค้านะถ้าสั่งมาแล้วมันไม่ส่งช้าหรือว่ามาถึงเบลเร็วอะถ้ามีของเบลก็ส่งให้ทันทีเลยเบลไม่รีรอแต่ว่าถ้ามันยังไม่มีเราสั่งเขาต้องรอแบบนี้คือเราก็ต้องรอใจจดใจจ่อกับเขานะสำหรับใครหลายๆคนที่ส่งไปแล้วก็วันหน้าวันสองวันเดี๋ยวก็ได้รับนะทุกคนต้องอดใจรอกันนิดนึงเนาะสินค้าก็เดินทางมาเรื่อยๆเบลเองก็อยากมีเงินจากอุ้ยหลายๆเอามาลงไว้เป็นตันนึงไว้ในห้องเลยพร้อมส่งพร้อมส่งอย่างเดียวก็อยากเป็นแบบนี้นะแต่ว่ามันทำไม่ได้ <laughs> ห้องเฮากับซ้ำห้องหนูนี่เนาะทุกคนแต่ว่าเราก็ขายของเลิศอยู่นะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่อุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันทั้งหน้าไมค์หลังไมค์นะ ทุกคนนะขอบคุณมากๆเลย นี่แหละทุกคนชีวิตเนาะมันก็ต้องอ่าค่อยๆทำไปไม่ว่าใครก็ตามนะ นี่แหละป้าเบลแกก็ยังอยู่ได้เลยทุกคน แกก็ยังอยู่ไปยังสั่นละเนาะมาล่ำมาลอยไปน้ำเฮียนน้ำซ่านนะทุกคนค่ะ เบลก็ได้สะระแหน่ที่ป้าทำให้กลับมาถึงบ้านนะทุกคนก็เอาไปไว้ที่หลังบ้านฝนก็ตกพอดี กลับมาถึงบ้านฝนตกทุกคนวุ้ยฝนแบบว่ายังขับรถยังไม่ดีนะเบลจะถึงบ้านแล้วอ่ะเกือบอีกประมาณอ่าสองร้อยเมตรจะถึงห้องฝนสาดมาเบลก็พาเด็กๆรีบหาที่หลบฝนก็ไม่มีเนาะก็เลยพาเด็กๆรีบขับรถกลับมาถึงบ้านทุกคนนั่นแหละน้องอดินไปอุดรแล้วก็อ่ามันร้อนกลับมาเจอฝนอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็เลยตัวร้อนไม่สบายแต่ให้กินยาน้องก็ดีขึ้นมากแล้วนะทุกคนก็ได้ไปโรงเรียนแล้วแหละเบลอะก็จะมาขนของที่เบลไปส่งของเบลก็ไปซื้อกล่องมาจากไปรษณีย์ด้วยเนาะถ้าเราสั่งจากอินเทอร์เน็ตก็ก็มันก็ถูกนะทุกคนแต่ว่าค่าส่งมันไม่ถูกนี่สิถ้าเราไปซื้อเองอยู่ไปรษณีย์น่ะมันก็สิดีกว่าเพราะว่าแถวบ้านเบลอะไปรษณีย์บ้านเบลเขามีกล่องสีน้ำตาลแบบนี้ขายแต่บางทีไปรษณีย์มันก็จะมีแต่กล่องสีขาวใช่ไหมแต่ไปรษณีย์ที่เบลอยู่มีกล่องสีน้ำตาลขายมันก็ มันถ้ารวมกับค่าส่งหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ได้เยอะกว่าที่เราสั่งในอินเทอร์เน็ตนะเอออันนี้เบลก็คำนวณดูแล้วเบลว่าอันเนี้ยคุ้มกว่านะทุกคนได้เยอะด้วยแล้วเราก็ใช้ได้นานด้วยเบลซื้อมาหลายอันเลยนะทุกคนก็ลงกล่องไว้ดีกว่ามันหมดไปหาซื้อนั่นซื้อนี่บ่มีเนาะเราก็เตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยเวลาจะจัดจัดส่งอย่างเงี้ยก็หยิบจับใช้งานได้เลยเนาะแบบนี้ก็จัดให้สำนักงานให้เราเรียบร้อยฝั่งนี้ก็เป็นที่แพ็คของอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหมองนอนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโซฟานะจ๊ะก็ใช้ให้มันคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าห้องที่เราจ่ายไปนะคะทุกคนค่ะเบลก็ไม่ทำอะไรหรอกอยู่บ้านก็คือจัดของแพ็คของแล้วก็เฮ็ดคลิปทำกับข้าวให้ลูกอุ้ยเป็นทุกอย่างจริงๆเป็น everything ยิงกับเบลเป็นคนโฮสผักเป็นคนปลูกผักเป็นทุกอย่างค่ะไปตลาดค่ะทุกคนค่ะมันก็สนุกดีเนาะแล้วก็มีความสุขด้วยที่เราได้ทำนู่นบ้างทำนี่บ้างอยู่ในบ้านของเรานะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือบางคนอะ ไปทำงานใช่ไหมไปทำงานกรุงเทพฝากลูกไว้น้ำตากับยายหรือปู่กับย่าอ่าช่วงเทศกาลก็คอยจะได้กลับมาหาลูกแต่เบลก็ยังเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่ได้ดูแลลูกไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะก็ถือว่าโชคดีกว่าคนอื่นคุณแม่ท่านอื่นคุณแม่ท่านก็ต้องจากลูกไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเทศกาลจึงได้กลับมาหาลูกจึงได้โทรหาเอาแต่ว่าเราก็คือโชคดีที่ให้เขาได้เติบโตเลี้ยงเขาให้เติบโตเพิ่นเลี้ยงได้แต่โตละลูกนะเพิ่นอยากไปซ้ายเพิ่นใหญ่มากอะจ้างให้เพิ่นไปเนาะให้เพิ่นเลี้ยงให้เติบโตก่อนแล้วก็สอนให้เขาเป็นคนดีอยู่ในสังคมได้ง่ายส่ำนี้เบลก็พอใจแล้วจ้าตัวเราเองน่ะถ้าเราแบบว่า เลี้ยงลูกนะบ่ได้หวังพึ่งว่าให้เขาต้องมาเลี้ยงเฮาดอกให้เขาเก่งเขาไปได้ก็ให้เขาไปตัวเราเองทำงานจนตายก็บ่ได้หวั่นเด้อค่ะก็เฒ่าปานใดสั่นงกๆข่อยก็สิคลานไปเฮ็ดงานจ้าเพราะว่าอะไรเรารักในการทำงานไงทุกคนอ่ะจริงๆนะหาเงินไว้ก็ให้ลูกนำให้เจ้าของนำในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะเพราะทุกวันนี้เกิดมาผู้เดียวก็ตายผู้เดียวนั่นล่ะเพื่อนร่วมโลกสิไปนำตอนใดเฮาก็บ่รู้นะทุกคนค่ะแต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆเนาะเด็กๆเขาก็เล่นไปเรื่อยแหละทุกคนเบลก็จัดคงจัดของไปด้วยแล้วก็มีหลานมาดูลูกให้ก็พากันเล่นไปไปเล่นข้างนอกบ้างเล่นข้างในบ้างอะไรเงี้ยตอนเย็นก็จะพากันไปปั่นจักรยานข้างนอกน้องอดินกับอนาเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วอดินไปโรงเรียนแล้วก็ดีอนาเดี๋ยวน้องอนาก็จะได้ไปโรงเรียนเหมือนกันโอ้ยมิดหูเลยบัดนี้เราก็จะได้มาไลฟ์สดกันนะถ้าลูกบ่อยู่นะถ้าลูกอยู่มันก็สิลุงล่างแน่อะไรบ่ได้ <laughs> จัดตรงนู้นเสร็จแล้วเราก็จะมาเอาขยะไปทิ้งนะทุกคนโอ้ยขยะของฉันก็คือกองมาฮือมาเท่าภูเขาจ้ะกองกะหลายหลายพี่สาวเบลจะเอาไปขายนะทุกคนเบลก็เลยเก็บไว้ทุกทีเบลจะเอาออกไปวางไว้ที่ถังขยะเพราะว่ามีป้าท่านหนึ่งแกก็มาเก็บเนาะเบลก็เลยว่าเออเอาไปวางไว้แต่ว่าพี่สาวเบลก็เอาไปขายเหมือนกันเบลก็เลยเก็บไว้เดี๋ยวเอามาตัดครึ่งวันไหนที่ได้ไปบ้านป้าเดี๋ยวจะเอาขนไปที่บ้านป้าให้พี่สาวเอาไปขายเนาะแถวเนี้ยมันไม่ค่อยมีรถขายของห่างมากดอกจ้าเพิ่นบ่มาแวะเข้ามานี่ดอกแต่ว่าบ้านพี่เบลมีเขาแวะเข้าไปนะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆออเดอร์นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ